ไปเที่ยวคริสต์มาสที่ลอนดอนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปลอนดอนนะคะ ด้วยรถไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งรถไฟเนี่ยที่ท็อปจะนั่งนะคะ ก็เป็นแบบเร็วเนาะก็เดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีด้วยกัน ก็เราก็จะไปดูนะคะว่าในลอนดอนมีจุดไหนที่น่าเที่ยวบ้างนะคะ เราก็คุณผู้ชายได้ plan ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นางก็จะพาไปเที่ยวนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในลอนดอนมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลอนดอนนะคะ ถึงสถานีรถไฟเซนต์แพนคราสในลอนดอนแล้วนะคะ จะบอกว่าอันนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วก็หยุดยาวนะ ก็จะบอกว่าสถานีรถไฟนั้นก็คือ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของแบบ holiday ยาวๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทริปด้วยเดินอ่าไปยังสถานที่ต่างๆในลอนดอน เดี๋ยวท็อปจะโชว์ให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มเห็นแสงไฟ เออ ที่สวยงามประดับประดาในลอนดอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวท็อปจะพาไปดูนะว่าในลอนดอนมีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้เขาจะไปกินอะไร ซึ่งในใจก็คือจะไปกินร้านอาหารไทย อยากกินส้มตำนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะท็อปมาอยู่ที่ Christmas Market แล้วนะคะ ด้านหลังของท็อปก็คือวิวสวยมากๆเลย ด้านซ้ายก็จะเป็น Tower Bridge นะคะ แล้ว Market เนี่ยก็คือทอดยาวไปเรื่อยๆ มีทั้งของอ่าเล็กๆ น้อยๆ กระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็ของกินต่างๆนะคะ เดี๋ยวท็อปขอตัวไปเดินก่อนนะคะ
หลังจากที่เดินช้อปปิ้งที่ตลาดมาสักพักนะคะ ท็อปก็ได้ลองชูโร่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็เป็นขนมจากสเปนนั่นเองค่ะ ก็สามารถเลือกอ่าน้ำตาลที่เคลือบได้นะคะ ว่าจะเป็น cinnamon กับน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลเฉยๆหรือว่าจะไม่โรยก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่ม dipping เป็น Nutella ได้นะคะ ช็อกโกแลตนั่นเอง แล้วเราก็นั่งรถบัสต่อกันไปยัง Oxford Street นะคะ เพื่อจะไปชมแสงสีรอบๆในตัวเมืองนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะท็อปที่อยู่ที่ Oxford Street นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมทุกอย่างเลยที่แบบช้อปปิ้งนะคะ อยู่ที่ลอนดอนนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โห คนเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือที่โดดเด่นก็คือเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ประดับประดาเป็นนางฟ้านะคะ แบบเนี้ยเต็มถนนเลยนะคะ ก็ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ ด้านหลังของท็อปเนาะก็สุดๆเลยมีแต่คนมาถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นหนึ่งใน magnet นะคะของลอนดอนเลย เออ ที่จะต้องมาในช่วงคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวท็อปจะเดินรอบๆนะคะ แล้วก็จะเก็บอ่ามาฝากนะคะว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ ที่แบบเฮ้ยน่าถ่ายรูปไปดูกันค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะอยู่ที่ Bond Street นะคะ ด้านหลังของท็อปก็จะเป็นไฟอ่ารูปมงกุฎเหมือนเราใส่มงกุฎไหมเราใส่มงกุฎแบบนี้ Bond Street นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีช็อปที่มีดีไซเนอร์ดังนะคะ Cartier นะคะอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูช็อปนะคะ ตรงนี้ก็สวยมากๆเลย อันนี้นะคะก็เป็นลอนดอนตุกตุกนะคะ เขาก็จะรอรับอ่าผู้โดยสารนะคะ ให้ให้เที่ยวชมรอบเมืองนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมเขาประดับประดาหลุยส์วิตตองอันนี้ก็คือช็อป Dior นะคะ เขาทำสวยมากเลย เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็น Burlington Arcade นะคะ ด้านหลังของท็อปนั่นเอง ก็จะเหมือนกับ shopping mall นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ ตอนนี้นะคะท็อปอยู่ที่ Advent Calendar นะคะ ด้านหลังของตึกนะคะเขาก็จะประดับประดานะคะที่เป็น อ่าปีหน้านั่นเองนะคะ รถบัสบัง
บนตึกก็เป็นปฏิทินเดือนธันวานั่นเองนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เขาก็ยังไม่เปิดไฟนะคะ พอถึงวันเขาก็จะเปิดไฟขึ้นมาค่ะ
ด้านหลังของท็อปนะคะก็คือ Piccadilly Circus นะคะ ก็คือจะมีไฟแบบนี้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังของท็อปก็จะมีจอใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มี Underground ตรงนี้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 นั่นเองนะคะ ก็ เป็นแหล่งศูนย์รวมทุกอย่างนะคะ แหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย เดินรอบๆแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นนะคะ ที่ร้านอาหาร อีสานหรือเปล่า แต่ชื่อร้านนะคะ ชื่อว่าลาวนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปร้านนะคะ เดินไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ไม่ไกล ก็เดินไปตามถนนเส้นนี้ดูวิวข้างหลังนะคะ ก็สวยมากๆเลย ก็อิ่ม โอ้โห สุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาประดับประดาเนาะ ได้แบบสวยงามมากๆเลยทั้งสองข้างทางนะคะ ถนนเส้นนี้ก็คือแฮปปี้สุดๆไปเลย ตอนนี้นะคะท็อปก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว ก็คือร้านชื่อว่าลาวนั่นเองนะคะ อยู่ในลอนดอนค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ ตำปูปลาร้า อันนี้ไก่ทอด อันนี้อะไรนะ ยำแหนมนะคะ แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมู
ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการเที่ยวคริสต์มาสในลอนดอนของท็อปนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวนะท็อปแนะนำเลยในช่วงคริสต์มาสคนอาจจะเยอะหน่อย แต่จะบอกว่าแสงสีเสียงไฟต่างๆ ขนม เขาจัดสวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็แฮปปี้ยินดีปรีดากันทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน ท็อปลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย